ยี่สิบ ความจริงที่น่าเหลือเชื่อ จนยากที่จะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง หนึ่ง หลังจากในเวลา สิบเอ็ด เดือนในอวกาศ สกอตต์ แคลรี่ หรือคนขวามือ ก็มีอายุอ่อนกว่าน้องชายฝาแฝดของเขาเป็นที่เรียบร้อย สอง ทาวเซอร์ แมวสกอตแลนด์ ที่ใช้ชีวิตตลอด ยี่สิบสี่ ปีของมัน จัดการหนูไปมากถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ภายในโรงกลั่นที่มันอาศัยอยู่ นี่คือสถิติที่โลกยังไม่เคยถูกทำลาย สาม ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ร้อนจนสามารถปรุงพิซซ่าให้สุกได้ใน เจ็ด วินาที สี่ กลิ่นคลอรีนที่เราคุ้นเคยในสระว่ายน้ำ จริงๆ แล้วไม่ได้เกิดจากคลอรีนเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากคลอรีนที่ผสมเข้ากับเหงื่อและน้ำมันและปัสสาวะของเราด้วย ซึ่งการอาบน้ำก่อนที่จะลงไปช่วยลดกลิ่นคลอรีนได้ ห้า การศึกษาหนึ่งพบว่ามีคนที่ไม่ชอบสภาวะผ่อนคลาย แต่ชอบสภาวะที่มีความกังวลอยู่เล็กน้อย เพื่อที่จะช่วยให้พวกเขาจัดการกับปัญหาที่ใหญ่กว่าได้ง่ายขึ้น หก กลิ่นดินที่เรารู้สึกจริงๆ แล้วเป็นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในนั้น เจ็ด การศึกษาหนึ่งพบว่าถ้าโรงเรียนเริ่มเรียนตอน สิบโมงเช้า นักเรียนจะลาป่วยน้อยลง และมีผลการเรียนที่ดีขึ้น แปด ในยุควิกตอเรีย ผู้คนอาบน้ำในอ่างอาบน้ำที่โยกได้เพื่อสร้างความรู้สึกสนุกเหมือนอยู่ในมหาสมุทร เก้า ดวงตาของมนุษย์นั้นจะมองเห็นสีเหลืองมากขึ้นเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าน้อยลงเมื่อยามแก่ สิบ ค้างคาวแวมไพร์รู้จักการเว้นระยะห่างแบบ Social Distancing เมื่อมันป่วย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวอื่นต้องติดเชื้อไปด้วย สิบเอ็ด ลิงอูรังอูตังมีวิธีการขู่ให้นักล่ากลัวด้วยวิธีการเลียนเสียงจูบ สิบสอง ปลวกเปรียบเสมือนเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพที่เดินได้ พวกมันสามารถผลิตไฮโดรเจนหนึ่งลิตรได้จากการบริโภคกระดาษหนึ่งแผ่นเท่านั้น สิบสาม ชาวบ้านในหมู่บ้านคองทงในประเทศอินเดียจะตั้งชื่อลูกเป็นเสียงเพลง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาวบ้านที่ยาวนานกว่าสี่ศตวรรษ โดยพวกเขาเชื่อกันว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักของแม่ สิบสี่ การทาสีบนร่างกายของวัวให้เป็นเหมือนม้าลาย สามารถช่วยป้องกันแมลงกัดมันได้มากขึ้น สิบห้า ชาวนาคนหนึ่งในแอฟริกาใต้เลี้ยงเป็ดกว่า แปดร้อย ตัว เพื่อป้องกันพืชผลของเขาจากตัวทากและหนอนปรสิต และเพื่อป้องกันไข่เป็ดจากฝูงอีกา เขาจึงมีกองทัพห่านอีกฝูงด้วย สิบหก เราอาจจะเคยได้ยินว่าไข่นกกระจอกเทศมีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ถ้าเราวัดจากขนาดตัวละก็ ไข่นกกระจอกเทศจะเล็กที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัวของแชมป์ของเราคือนกกีวีที่มีไข่ขนาดใหญ่กว่า หก เท่าเมื่อเทียบกับนกตัวเดียวกัน สิบเจ็ด ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ก่อนที่โลกเราจะปกคลุมไปด้วยต้นไม้ มีเห็ดยักษ์สูงกว่า แปด เมตร ปกคลุมไปทั่วเช่นกัน สิบแปด การเคลื่อนที่ของทวีปมีความเร็วแค่เพียงครึ่งเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับความเร็วที่เล็บมนุษย์จะงอกออกมา สิบเก้า เมื่อ สามสิบเจ็ด ล้านปีก่อน เคยมีนกเพนกวินที่สูงเท่ามนุษย์ และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม อาศัยอยู่ในแอนตาร์กติกา ยี่สิบ ในปี หนึ่งแปดห้าเก้า มีกระต่าย ยี่สิบสี่ ตัวถูกนำเข้ามาปล่อยในประเทศออสเตรเลีย ดินแดนที่ไม่เคยมีกระต่าย เพื่อให้มนุษย์ล่า และในอีก หกสิบ ปีต่อมา จำนวนของมันมากขึ้นถึง หนึ่งหมื่น ล้านตัว